สวัสดีมิตรแฟนเพจบาสเกตบอลทั่วโลกและ YouTube ฟุตบอลทั่วโลกทุกท่านครับสำหรับค่ำคืนนี้มีบาสเกตบอลในโซนยุโรปมาฝากทุกท่านครับห้าหกคู่ครับสำหรับในค่ำคืนนี้ที่นำมาฝากทุกท่านไปเริ่มกันที่รายการสโมสรยุโรปครับเริ่มกันที่ตีหนึ่งสิบห้านาทีโอลิมเปียกอสพบกับซากิริสจากลัตเวียกรีซเจอกับลัตเวียนะครับคู่ที่เชียร์ไปที่ทีมจากกรีซครับโอลิมเปียกอสลบแปดคู่ที่สองตีหนึ่งสามสิบบาร์เซโลนาจากสเปนพบกับอัลบาเบอร์ลินจากเยอรมันคู่นี้เชียร์ไปที่เจ้าบ้านครับบาร์เซโลนา เอฟซีลบสิบสี่ต่อเยอะนะครับแต่ก็ต้องต่อครับคู่ที่สามตีหนึ่งสามสิบเช่นกันครับอาร์มานี่จีนมิลาโนจากอิตาลีพบกับปารีสจากฝรั่งเศสคู่นี้ก็เชียร์ที่เจ้าบ้านอิตาลีครับอาร์มานี่จีนมิลาโนลบ ห้าจุดห้า คู่ที่สี่ไปกันที่ลีกของตุรกีครับซุปเปอร์ลีกตุรกี ยี่สิบสองนาฬิกาไพนาคาซิยากาพบกับเมอร์เคเชเฟนดีเบเลดิเยซีเดนิสลีคู่นี้เชียร์ไปที่สกอร์รวมสกอร์รวม under หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้าและอีกหนึ่งคู่ครับเที่ยงคืนสามสิบนาทีเบซิตัสพบกับบาเซเซฮีโคริจิคู่นี้เชียร์ไปที่ทีมเยือนครับบาเซเซฮีโคริจิบวกสามและอีกหนึ่งทีมครับในช่วงราตรีหนึ่งที่บาสเกตบอลฝรั่งเศสโคเรบาเกตพบกับเซนต์เควนตินคู่นี้เชียร์ไปที่สกอร์รวม under สกอร์รวมต่ำแล้วนะครับบวก หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดห้าและนี่ก็คือโปรแกรมการแข่งขันบาสเกตบอลในโซนยุโรปที่นำมาฝากทุกท่านในค่ำคืนนี้ขอให้มีความสุขและก็สนุกกับการเชียร์บาสเกตบอลกันทุกท่านและขอให้โชคดีกันทุกท่านครับ